ลองมาดูเรื่องราวดีๆ จากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ที่เราบอกไว้แล้วนะคะว่าในช่วงวิกฤตไวรัสโควิด -19 มีการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้แล้วก็ในยุคของ New Normal แบบนี้การให้บริการต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชันทำได้สะดวกรวดเร็วเป็นอย่างมากแล้วล่าสุดก็มีข่าวดีมาฝากกันเพิ่มเติมด้วย เพราะว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์อยากจะตอบแทนลูกค้าสินเชื่อที่มีวินัยการผ่อนชำระเงินกู้ผ่านแอปพลิเคชัน GHB ALL ระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2563 ค่ะ โดยจะมอบเงิน Cashback ให้กับลูกค้าที่มีคุณสมบัติและปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มที่ 1 จะได้รับเงิน 1,000 บาท แต่ว่าต้องมีคุณสมบัติและปฏิบัติตามเงื่อนไข อาทิชำระเงินกู้ด้วยแอปพลิเคชัน GHB ALL เป็นระยะเวลา 4 เดือนติดต่อกัน วงเงินกู้ทุกบัญชีรวมไม่เกิน 1 ล้านบาท มีสถานะบัญชีปกติ และมีประวัติการผ่อนชำระหนี้ดีย้อนหลังรวมทั้งหมด 48 เดือน ส่วนกลุ่มที่ 2 ค่ะ ได้รับเงิน 500 บาทจำนวน 100,000 รายแรก แต่ว่าต้องมีคุณสมบัติและปฏิบัติตามเงื่อนไข อาทิ สมัคร GHB ALL ใหม่ เปิดบัญชีออมทรัพย์เพื่อผูกกับแอปพลิเคชัน GHB ALL เพื่อเป็นบัญชีคู่โอนและชำระเงินกู้ระยะเวลา 4 เดือนติดต่อกัน ซึ่งนายฉัตรชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยด้วยนะคะว่าเพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าสินเชื่อที่มีวินัยผ่อนชำระเงินกู้ด้วยแอปพลิเคชัน GHB ALL ที่รวบรวมหลากหลายบริการสำคัญของธอส.ใช้งานสะดวกรวดเร็วเหมาะกับวิถีชีวิต New Normal นายปริญญาพัฒนาภักดีประธานกรรมการธนาคารจึงมีนโยบายให้ธอส.จัดทำโครงการลูกค้าบ้านธอส.ผ่อนดี โดยจะมีการมอบเงิน Cashback ให้กับลูกค้าผ่านทางบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธอส.ที่ผูกบัญชีไว้กับแอปพลิเคชัน GHB ALL ภายในเวลา 7 วันเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ 2564 และช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายช่วงปลายปี 2563 ถึงต้นปี 2564 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศ รวมถึงสามารถติดต่อไปได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือ www.ghbank.co.th และที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ